นี่เป็นสัญลักษณ์ที่ดีๆ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งที่มีในฝ่ามือนะคะ ถ้าในลายมือของใครมีเส้นหรือสัญลักษณ์เหล่านี้ คล้ายๆลายมือที่อาจารย์กำลังแสดงอยู่ในขณะนี้ ถือได้ว่าคุณเป็นคนโชคดีที่จะมีโอกาสที่จะพบกับความมั่งคั่งค่ะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือเส้นวาสนาที่เป็นตรีศูนย์นะคะสำหรับเส้นวาสนาของใครนะคะ แยกออกไปเป็นตรีศูนย์อยู่ที่เนินเสา คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีดวงที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานค่ะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใด งานประจำงานที่ใช้วิชาชีพ หรือแม้แต่จะลงทุนทำธุรกิจ เขาจะเป็นคนที่ พบกับความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน สามารถที่จะได้เงินได้ทองได้ความมั่งคั่ง ได้ผลประโยชน์กำไรจากอาชีพการงานหรือธุรกิจหรือการลงทุน ประสบความสำเร็จได้ทำให้พบความมั่งคั่ง มีหลักมีฐานมีความมั่นคง มีอสังหาริมทรัพย์นะคะ เอาเป็นว่ามีตรีศูนย์อยู่ที่ปลายเนินเสานะคะ คนคนนั้นจะพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยได้จากอาชีพการงานค่ะ สัญลักษณ์ที่2นะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่บนเนินอาทิตย์ คนคนนั้นจะมีโอกาสมีชื่อเสียงดังแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว คือบอกนิดนึงว่าจะสามารถที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ ด้านไม่ดีเช่น เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหรือว่าเป็นข่าว ออกรายการต่างๆที่เป็นแบบ สาย dark หรือแบบไม่ค่อยดีก็ได้นะ อย่างเช่นข่าวน้องพรอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่บน เส้นอาทิตย์หรือบนเนินอาทิตย์มีโอกาสดังแบบไม่ทันตั้งตัว ดังแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ สัญลักษณ์รูปต่อไปก็คือเส้นตรงๆนะคะ จากเนินอังคารต่ำพุ่งขึ้นไปที่เนินพฤหัส เส้นนี้เป็นเส้นแห่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ ใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม มีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานที่สูงมาก และจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษะวิชาการ การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือการมีโอกาสได้เรียนต่อในต่างประเทศต่างแดน เอาเป็นว่าความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งมั่นคงของชีวิตของเจ้าชะตามาจากความอึดความอดทน ความทะเยอทะยานนะคะ ความใฝ่ฝันที่จะก้าวหน้าพบความสำเร็จในชีวิตได้ และก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยนะคะ
หากสนใจดูลายมือส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ